สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะพาเข้าครัวนะคะ มาทำผักทอดกรอบค่ะ แต่จะทำยังไงให้กรอบนานนั้น เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ นี่เลยค่ะ เคล็ดลับของเรา เราใช้น้ำปูนใสนะคะ นำมาแช่ผักค่ะ น้ำปูนใสก็คือน้ำปูนสีแดงนะคะ ที่คนแก่ๆเขาไว้ใช้ทานกับหมากนะคะ ก็มาละลายน้ำแล้วก็ตั้งไว้ เราก็จะเอาแต่น้ำของมันนะคะ มาใช้แช่ผัก เวลานำผักไปทอดนะคะ ผักจะได้กรอบนานๆค่ะ นำผักมาล้างให้สะอาดก่อนนะคะ พวกผักพืชหัวแบบนี้นะคะ ต้องล้างให้สะอาด ไม่งั้นเชื้อโรคจะติดมาจากดินได้นะคะ ปอกเปลือกเผือกด้วยนะคะ ปอกให้สะอาด แต่หลังจากบอกแล้วเราไม่ต้องล้างนะคะ เผือก เพราะเดี๋ยวบางคนอาจจะแพ้ยางของมันได้นะคะ ฟักทองนะคะ วันนี้ฟักทองของเราจะแก่หน่อยค่ะ เดี๋ยวเราต้องปอกเปลือกออกด้วยนะคะ เพราะว่ามันแก่แล้วด้านหลังมันก็จะเหนียวนะคะ ถ้าแบบอ่อนกว่านี้ก็ไม่ต้องเอาเปลือกออกก็ได้ค่ะ เอาเผือกมาหั่นให้เป็นชิ้นนะคะ หั่นเป็นชิ้นพอคำ ให้พอสุกง่ายๆนะคะ เผือกจะแข็งนะคะ จะปอกยากหน่อย หั่นเสร็จแล้วเราก็นำไปแช่ในน้ำปูนใสไว้นะคะ แล้วก็หั่นผักอย่างอื่นตามไปเลยค่ะ หั่นแครอทให้เป็นชิ้นนะคะ แบบนี้หรือแบบไหนที่เราชอบก็ได้นะคะ แช่รวมๆกันไว้สัก5นาทีนะคะ เวลาทอดออกมาเนี่ยผักจะได้กรอบอยู่ได้นานๆค่ะ มาหั่นหอมใหญ่กันนะคะ หั่นเสร็จก็ดึงออกมาให้เป็นกลมๆแบบนี้นะคะ ดึงออกมาครั้งละ2เส้นค่ะ จะได้หนาหน่อย เวลาทอดออกมาจะได้ กรอบๆนะคะ ไม่บางมาก แล้วเราก็มาผสมในส่วนของแป้งชุบทอดกันนะคะ วันนี้เราใช้แป้งของโกกิ เป็นรสเผ็ดนะคะ ไม่ต้องปรุงรสเพิ่มค่ะ เพราะว่ามันอร่อยอยู่แล้วนะคะ มีรสเผ็ดนิดๆ เราใช้น้ำประมาณสัก100กรัมนะคะ แล้วก็แป้งประมาณ60กรัมค่ะ ซองนี้มี100กรัม เราใช้ไม่หมดนะคะ คนให้ส่วนผสมเข้มข้นนะคะ แล้วก็นำกระทะตั้งไฟนะคะ เราใช้ไฟกลางในการทอด เติมน้ำมันลงไปพอประมาณนะคะ การทอดต้องใช้น้ำมันเยอะๆหน่อยค่ะ ผักจะได้กรอบทั่วถึงกันนะคะ เราจะนำผักนะคะมาชุบแป้งแล้วลงไปทอดทีละอย่างนะคะ เดี๋ยวเราทอดหอมใหญ่ก่อนนะคะ เพราะหอมใหญ่เนี่ยมันจะหอม แล้วมันก็จะสุกง่าย เวลาทอดเสร็จนะคะ น้ำมันก็จะหอม ทำให้ผักชนิดอื่นหอมไปด้วยค่ะ ใช้ไฟกลางในการทอดนะคะ แล้วก็ค่อยใส่ลงไป ไม่ต้องรีบร้อนนะคะ เราเตรียมใบเตยเอาไว้นะคะ ว่าจะเอามาใส่ด้วย เมื่อกี้เราลืมใส่ไปก่อนนะคะ อันนี้ก็เอามาใส่ได้เลยค่ะ ผักจะได้ออกมาหอมๆค่ะ อันนี้สีสวยได้ที่แล้วค่ะ เราก็กลับด้านนะคะ หอมทอดของเราก็น่าจะได้ที่แล้วนะคะ เตรียมตักเลยค่ะ หอมทอดนี่ไม่ต้องทอดนานนะคะ สีก็ออกมาสวยค่ะ กรอบด้วย แล้วเราก็นำผักอย่างอื่นลงไปทอดนะคะ ทอดผักเป็นแต่ละอย่างไปนะคะ เราจะไม่ทอดรวมกันค่ะ เพราะว่าผักมันจะมีความแข็งไม่เท่ากันนะคะ บางชนิดก็ทอดนาน บางชนิดก็ไม่ต้องทอดนานค่ะ เผือกทอดสีสวยน่าทานมากค่ะ อย่าลืมตักแป้งที่ ลอยอยู่นะคะขึ้นมาด้วย มันจะได้ไม่ไหม้อยู่ในกระทะนะคะ แครอทค่ะ สุดท้ายเราจะทอดข้าวโพดอ่อนนะคะ ทอดออกมาจะหวานกรอบมากค่ะข้าวโพดอ่อน ต้องไม่ลืมสะเด็ดน้ำมันนะคะ ผักจะได้ไม่อมน้ำมันค่ะ พอทอดออกมาทุกอย่างหน้าตาน่ารับประทานมากค่ะ แบบนี้เด็กๆชอบแน่ค่ะ เดี๋ยวเรามาจัดจานกันนะคะ ผักทอดกรอบนะคะ จะทานแบบเป็นกับข้าวก็ได้ เป็นอาหารว่างก็ได้นะคะ เหมาะกับทุกเพศทุกวัยเลยนะคะ โดยเฉพาะคนที่ไม่ชอบทานผักเนี่ย ลองทำผักทอดให้ทานนะคะ รับรองว่าเขาจะต้องทานผักเพิ่มขึ้นแน่นอนค่ะ ลองไปทำทานกันดูนะคะ